สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องนาย ชาแนล คือเก่าครับ มาเบิ่งบรรยากาศความคืบหน้านะครับ ล่าสุดบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้ทีมช่างเขาเข้ามาทำงานปกติแล้วนะครับ โอ้ เลขลาวออกรถคันนี้อีหลีพี่น้อง 06 อีหลีเลย เลขลาวออก แต่คันไปตามกระถืกแล้วครับ ไปซื้อนำเลขลาว เพราะเลขไทยมันบ่ออก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง นี่ครับ ทีมงาน ไปมาเขามาปูกระเบื้องคือเก่าครับมื้อนี้ ปูครัวใหม่พี่น้อง ครัวใหม่ เมื่อวานได้ย้ายของออกให้แม่น้อย ได้ย้ายเถียงนาน้อย ได้อีกบ่โดนก็สิลาดพื้นแล้วครับ อันนี้จะเป็นนี่ครับ ปูนซีเมนต์นะครับ ปูนกาว มื้อนี้ก็ปูได้หลายเติบพี่น้อง รอเบิ่งรอติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมบอกให้เขามาเก็บเหล็กครับ พวกนั้นบ้านเขาสงสัยบ้านเขามาครับ เมื่อวานโทรไปบอกเพิ่นให้มาย้ายของออก สงสัยรถยังบ่ได้เข้ามาพี่น้อง รอเบิ่งนะครับ เมื่อวานครับ เมื่อวานทีมช่างไฟเพิ่นมาเฮ็ดไฟให้โรงครัวนี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นไปซื้อท่อพี่น้อง สิมาเก็บนะครับ สายไฟนี่ เห็นเสาไฟบ่นะครับ เพิ่นสิมาเก็บสายให้ใหม่ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สิเดินใส่ท่อ นี่พี่น้อง นี่นะครับ เฮ็ดไว้ มื้อเอฟซีมาจั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย จั่งสิงาม มื้อนี้ก็วันที่ 2 ถือว่าเวลาแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็เดินขึ้น เดินเร็วเรื่อยๆ พี่น้อง แล้วสิพาไปเบิ่งครับ ทีมช่างเพิ่นปูกระเบื้องใกล้ๆ พี่น้อง นี่ครับ โรงครัวพี่น้อง โรงครัวก็สิปูหมดเลย สิปูกระเบื้องหมดเลยพี่น้อง นะครับ หลังมาติดไฟให้ นี่ครับ เฮาสิเดินท่อนี่ครับ ตามนี่ครับ กิบล็อกนี่พี่น้อง ส่วนสายเน็ตใส่เพิ่น ให้บริษัทเพิ่นมาเดินให้ต่างหาก เพราะว่าช่างไฟเฮาเฮ็ดบ่ได้นะครับ อันนี้สิเป็นส่วนของเพิ่นต่างหาก คันขาดนี่ โอ้ ใช้งานบ่ได้พี่น้อง สายเน็ต ทีมงานเฮาก็เลยบ่กล้าเฮ็ดอิหยัง เฮาก็สิเฮ็ดแต่ส่วนของเฮาก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ อันนี้สิเป็นโรงครัวป้าดานะครับ ไว้ถ้าล้างจาน ส่วนล้างจานสิอยู่โซนนี้ครับ ส่วนเฮ็ดแนวกินก็สิอยู่โซนนี้ แบ่งเป็นโซนไปพี่น้อง ก็ค่อยเป็นระเบียบไปพี่น้องครับ นี่ครับ สิปูเต็มนี่หมดเลยพี่น้อง ข้างล่างก็เรียบร้อย ปูเรียบร้อย ในโซนนี้นะครับสิใส่ปูนหลาย พี่น้องสิใส่ หลายเพราะว่ามันพื้นต่างระดับครับ สิใส่ปูนข่อยหนูหลาย แล้วก็สิใส่ปูนเปียกครับตามหลังพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าแดดพี่น้องแดดถือว่าทีมงานเราทำงานได้สบาย บ่ได้ฝนตกแล้วล่ะพี่น้องทำงานยาก นอกจากปูในร่มเท่านั้นครับถึงสิปูกระเบื้องได้ ในส่วนนี้นะครับส่วนของถังน้ำแข็งเราสิลาดพื้นใหม่ ครับ ลาดพื้นมา เราก็สิปูกระเบื้อง ใกล้สิสวยงามแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่2แล้วนะครับ แม่น้อยเพิ่นเฮ็ดไว้ก็ เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับ แต่ว่าเฮ็ดไว้ให้ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เราเบิ่งความคืบหน้าต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวนาย ชาแนล สิอัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งได้ติดตามกัน มีหยังเปลี่ยนแปลง มีหยังช่างเข้ามาทำงานเรื่อยๆ เฮาสิอัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งได้ติดตามกัน คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ